สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระร่วงพระลือนะครับ พิมพ์พุทธซ้อน ตำนาน พระเครื่องเมืองสุโขทัยนะครับ จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ พระร่วงพระลือ เป็นเรื่องราววีรบุรุษ ในคติของไทยสมัยโบราณ เชื่อว่า พระร่วงนั้น มีวาจาสิทธิ์ รูปงาม กล้าหาญ รอบรู้ศิลปะทุกๆด้าน เป็นผู้มีบุญญาธิการ ตามตำนานเล่าว่า พระร่วงเป็นพี่ พระลือเป็นน้อง พระร่วงเป็นกษัตริย์ ครองเมืองศรีสัชนาลัย มีช้างเผือกงาดำเป็นของคู่บารมี องค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ พิมพ์พุทธซ้อน พุทธคุณ โบราณเชื่อว่า พระร่วงเด่นด้านคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ มหาอุด เป็นสายเหนียวของกรุสุโขทัย แม้ด้านแคล้วคลาดก็เป็นเลิศนะครับ พระร่วงถือเป็นจักรพรรดิ พระเครื่องเนื้อชิน ถือเป็นของดีของเก่าของเมืองศรีสัชนาลัย น่าหาบูชาสะสมนะครับ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ องค์จะใหญ่นะครับ เพราะเป็นพระยุคเก่า ถือว่าเป็นพระยุคเก่าน่าบูชาอีก ชิ้นหนึ่งนะครับ ท่านใดพบเจอก็เก็บไว้บูชากันได้นะครับ พระร่วงพระลือ จังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ